ในช่วง ต่อจากนี้ไป เราก็จะได้ บำเพ็ญบุญกุศล ให้ยิ่งขึ้นไป หรือให้ครบวงจรให้เกิดความสมบูรณ์ ของบุญกิริยาวัตถุ โดยหลักๆแล้วก็3ประการ พระอรรถกถาจารย์ก็ขยาย ออกเป็น10ประการ 3ประการนั้นได้แก่ 1 ทานามัย บุญสำเร็จด้วยการให้ทาน 2. ศีลมัย บุญสำเร็จด้วยการ มีเจตนา รักษาศีล 3. ภาวนามัย บุญสำเร็จด้วยการเจริญจิตตภาวนา ญาติโยมทั้งหลาย ตั้งจิตตั้งใจมาวัด เพื่อจะได้บำเพ็ญบุญกุศล ให้ครบทั้ง3ประการ บางทีเวลาชวนกันไปทำบุญ เราก็คิดเฉพาะว่าไปให้ทาน ป๊ะมาไปทำบุญ ป๊ะมาไปทำบุญ คำว่าป๊ะมาไปทำบุญนี่ อาจจะคิดได้เฉพาะการไปบริจาคทานเท่านั้น ทีนี้ เราผู้มาวัด วงเล็บบ่อยๆเป็นประจำ โดยเฉพาะวันศีลวันพระนี่ ควรจะคิด ให้มันครบ ควรจะคิดให้มันสมบูรณ์ ว่าป๊ะมาไปทำบุญ ให้คิดถึงคำว่าบุญนี่ ทั้ง3ประการ ป๊ะมาไปทำบุญ ก็คิดให้มันครบว่า ไปให้ทาน ไปรักษาศีล ไปเจริญจิตตภาวนา เวลาชวนกันป๊ะมาไปทำบุญนี่ ก็ให้มันคิดได้ว่าบุญนี่มันมีทั้ง3ประการนะ ไปแล้ว อาศัยการให้ทานทำให้มีการสมาทานศีล เช่นญาติโยม จะมาบริจาคทาน ทำไมท่านขึ้นคำว่าทานศีลภาวนา ก็ญาติโยมตั้งใจเบื้องต้นในการจะมาบริจาคทาน จะมาทำบุญใส่บาตรถวายปัจจัยทายทานต่างๆ มาแล้ว ประกอบพิธีมีการไหว้พระสมาทานศีล นั่นเป็นเพราะ ปรารภการให้ทานเบื้องต้น จึงมีการสมาทานศีล แล้วก็ถวายสังฆทาน ทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทาน ในขณะนี้กำลังเจริญจิตตภาวนา ชำระจิตใจให้ใสสะอาด แม้แต่การกำลังฟังบรรยายอยู่ ฟังการ โน้ม หรือว่าโน้มน้าวจิตใจให้เข้าสู่ภาวนาตอนนี้ ก็เป็นการภาวนาไปพร้อมกัน ในขณะฟังเป็นการชำระจิตใจให้ใสสะอาดไปด้วย การฟังจึงเป็นการภาวนา การแสดงธรรมก็เป็นการภาวนา การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกก็เป็นการภาวนา มีผล จากการวิจัยของแพทย์ เขาบอกว่าการได้สวดมนต์ทำสมาธิ ไม่กี่นาทีนะประมาณ10กว่านาทีนี่เป็นผลดีต่อสมอง แล้ว บางผลงานวิจัยก็บอกว่าถ้านั่งสมาธิให้ได้20นาที สมองของเราร่างกายของเรามันจะหลั่งสารเอนโดฟิน สารบุญ สารแห่งความสุข พาให้คนยิ้มแย้ม พาให้ร่างกายสดชื่น เรียกว่าสารเอนโดฟิน สารแห่งความสุขหลั่งออกมา สมองมันจะทำหน้าที่หลั่งสารออกมา หรือบางผลงานวิจัยก็บอกว่ามันจะหลั่งสาร ซีโรโทนิน สารซีโรโทนินนี่ เป็นสารคล้ายๆกับยานอนหลับ ฉะนั้นบางคนนั่งสมาธิ ก็จะมีอาการง่วง มีอาการง่วง คล้ายๆกับว่า จะนอนหลับ อันนี้ก็แสดงว่าสารอันนี้มันหลั่งออกมาไว หลั่งออกมาไว ก็จะทำให้ไปลดความเครียด คนนอนหลับก็จะลดความเครียด เวลาคนมีความเครียดเขาก็จะให้ยา ที่มีสารซีโรโทนินนี่แหละ ที่จะลดความเครียด ลดความซึมเศร้า ลดระดับน้ำตาลในเลือด อันนี้ก็เป็นผลดีต่อสุขภาพร่างกาย เพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลายได้ทำสมาธิเล็กๆน้อยๆก็เป็นผลดีต่อร่างกาย เดี๋ยวนี้ถ้าหากว่าทางวัดไม่ทำนี่ อาจจะเสียเปรียบ โรงพยาบาลเขาเริ่มทำแล้ว ทั่วประเทศ นำร่องประมาณ 12 จังหวัด คนป่วย หรือผู้ที่ติดตามคนป่วยไปโรงพยาบาลแม้แต่พยาบาลเอง ในช่วงที่รอหมอนี่เขาจะมีการให้สวดมนต์และนั่งสมาธิ ประมาณ 5 นาที 10 นาที จะช่วยให้ลดความกังวล ลดความเครียด ดีกว่าไปนั่งบ่นรอหมอ แล้วก็ทำให้ ดีต่อสุขภาพ ถ้าวัดไม่ทำนี่ก็ ต่อไปเขาก็จะไปนั่งสมาธิที่โรงพยาบาล วัดก็จะล้าง โรงพยาบาลก็จะเจริญขึ้นด้วยคนป่วยก็จะมาก แต่ถ้าเราทำสมาธิมาวัดมาทำสมาธิ โอกาสที่จะไปโรงพยาบาลก็ยาก เพราะว่าจิตมันมีผลต่อร่างกาย นะ ดังนั้น ในขณะนี้ก็ขอให้คณะเราทั้งหลายได้ตั้งอกตั้งใจ ทำจิตให้ผ่องใส ทำจิตให้สงบเป็นสมาธิ จิตใจจะได้สดชื่นเบิกบาน ร่างกายก็จะได้ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย